สวัสดีครับทุกคนผมวัด ที่จริงก็ต่ออัดต่อจากคลิปที่แล้วเลย Pokemon unite แรงค์เหมือนเดิม โอ้ย เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวาน คลิปที่แล้วดูเหมือนจะไอ้นี่หรือเปล่านะ ให้ดูแรงค์ตอนลดหรือเปล่านะ จำไม่ได้ เหมือนจะกดเพลินหรือกดปิดคลิปไปก่อนไม่รู้อะ เล่นเอสเบิร์น ที่จริง เหรียญที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ย มันเหมาะกับเล่นสายโจมตีเวทมากกว่า โจมตีวิเศษ อืม นั่นแหละ แต่ว่า ตัวโจมตีวิเศษผมมีน้อยอะ แล้วมันไม่เก่ง ที่จริงอยากได้มาฟ็อกซี่เหมือนกันแต่เงินไม่พอซื้อต้องฟาร์ม อุ้ย ชิเป๋ง โอ้ย สี่ตัว ที่จริงเมื่อกี้ผมพูดอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ พอดีผมคิดใน ผมคิดอยู่แล้วในใจแต่ไม่รู้ปากพูดออกมาหรือเปล่า มี พอดีมีสมาธิ ไปหน่อย แต่ ผมเคยเล่นเอสเบิร์นอยู่ สองสามครั้ง และรู้ว่า แม่ง ก่อนอัพ skill มัน ต้องเนี่ยเกินเวลห้าไปแล้วอะ เวลห้ายังไม่ได้ skill ใหม่เลยอะ นี่ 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 อุ้ย อืม มาจากไหนเนี่ย สามตัว เอ้ย สองตัวเนี่ย ไม่ ไม่งั้นได้บานะไปละ ใช่ อามาโจ อืม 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 ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ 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 อืม นี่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  นี่ได้สักที เอ่อ ลองเล่นสาย ลองเล่นสายบนแล้วกันผมเล่นสายล่างแล้ว โอ้ย อ๋อ สายบนเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย ที่แม่ง งั้นสายล่างดีกว่าหรือเปล่านะ เพราะสายบนมันเป็นการโจมตีระยะใกล้อะ สายล่างมันไกล อืม เอ๊ะ มันหรือ มันต้องสายผสมหรือเปล่านะ อืม นี่ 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 โอ้โห จังหวะพอดีเป๊ะ โอ้ย โอ้โห เก่งเหลือเกิน การวางบาเรียของบาเรียตัวนี้โคตร โคตรเก่ง หรือบังเอิญไม่รู้อะ แต่ว่ามันเก่งมาก โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้โห มัน มันวางได้เก่งแล้ว ไอ้นี่มากเลย อุ้ย แม่ง เมื่อกี้ อันติโดนคีป นี่ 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 เอ๊ะ สายนี้มันเน้นตีธรรมดามากกว่าแฮะ โอเค นี่ เพิ่มความเร็วนิดนึง และ นี่ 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 อุ้ย แรงนั้นน่ะ สกิลเมื่อกี้ กด กด กดเลย กดเลย กด เออ ชูด เอาล่ะ นี่ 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 ทำไมชอบเข้าพุ่งกันจัง ให้จ้า อืม อุ้ย อย่างนี้ตลอดเลย โดนขัดตลอดเลยเว้ย โจมตีด้วยการกระโดดใช้ลูกเตะไฟลุกแล้วกระโดดไปยังที่ไว้หากโดนเป้าหมายติดคิ เดี๋ยวขออ่าน skill แป๊บหนึ่ง ติดคิรวมพลังไปที่ฝ่ายตรงข้ามให้หยุดใช้ท่ามาโอเค นี่ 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 โอเค อืม เอาละโอ้ย ล่างโดนแล้ว โอ้ย หอม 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 หอมกลิ่นโดนัทข้างล่าง ของห้องคนอื่น โอ้ย เก้า แปด เจ็ด หก ห้า นี่ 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 โอเค หายไปไหนวะโอ้ย นี่ นี่ โอ้ย โอ้โห โดนพิษตาย บานะก็แรงเหมือนกันแฮะ เอาบานะมันต้องเอา skill ลด cooldown มา มันถึงเก่ง อย่าสิ จะยอมแพ้ทำไม อ๋อ นี่ โอ้ย โอ้โห บาเลียสคนนี้เก่งโฮกเลย เดี๋ยวไปลองเล่นบานะ ที่จริงผมเคยเล่นบานะแหละก่อนมี เอ่อ อะไรนะ จะยอมแพ้ทำไมเนี่ย ก่อนมีเซอร์ไนท์ แต่ตอนนั้นแพทนั้นไม่รู้อะไรนะ อยู่ๆก็เลิกเล่นไปเพราะเหมือนโคตรยาก รู้สึกโคตรยาก อืม อืม โอเค นี่นี่นี่ นี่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  อืม โอ้โห สู้ในบ้านมันไม่ไหวแฮะ แต่น่าจะชนะแหละ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ โอเค ชนะ ในสุดก็ชนะลงคลิปให้ดู เอาล่ะครับทุกคนชนะแล้ววันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปในวันนี้ เดี๋ยวให้ดูแต้มก่อนแล้วค่อยจบนะ อะฮิ โอ้ย ได้ เอ็ม วี พี เฉย นี่จริงควรให้เก่งก้านะ เอ่อ ที่จริง ก็ให้หมดเลยแล้วกัน เอาล่ะ เออ แล้วก็บาเลียด้วย เอาล่ะทุกคน นี่ คลิปที่แล้วค้างหน้านี้หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่นี่นี่ เอาล่ะ สำหรับคลิปวันนี้จบแล้วครับ นี่มาสเตอร์ได้มาบวกสิบห้าแต้ม รู้ให้รู้เลยว่าผมแพ้บ่อยแค่ไหน <laughs> เอาล่ะครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะ